เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาแชร์ไอเดียให้พี่ๆนะครับตามคำขอนะฮะโอ้โหคลิปนี้หัวยุ่งนิดนึง พี่ๆขอกันมาว่าอยากเห็นบรรยากาศของการ สืบคลื่นแล้วเอาไป action นะครับว่ามีแนวทางในการวางโจทย์อะไรยังไงบ้าง นะครับ เราเห็นอะไรใน scale degree ช่วงนี้พี่ๆส่งการบ้านเยอะนะครับหลายท่านสืบคลื่นเก่ง scale degree แน่นละ นะครับอยากจะได้ไอเดียในการสืบคลื่นว่าแต่ละโจทย์ที่เราเขียนในดีกรีนั้นมีอะไรน่าเล่นบ้าง นะครับเมื่อเราไล่ความสัมพันธ์มาแล้วจากดีกรีบนมาสู่ดีกรีล่างเนี่ย เราจะมีวิธีในการเลือกโจทย์เล่นยังไง นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ จะ แชร์ไอเดียให้เป็นอีกหนึ่ง case study ให้พี่ๆไปศึกษาต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ค่อนข้างมีเวลาในการอัดคลิปน้อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในกราฟเลยนะครับว่าในกระบวนการในการสืบคลื่นเมื่อทำความสัมพันธ์มาแล้วเนี่ยเราเห็นโจทย์อะไรบ้างในแต่ละดีกรี นะครับสิ่งที่เราจะตัดสินใจในการเล่นก็มีอยู่2อย่างครับคือไปเลือกเล่นตามโจทย์หน้างาน ดูก่อนว่าบรรยากาศในแต่ละดีกรีเขาทำอะไรบ้างดีกรีนั้นทำอะไรอยู่มีโอกาสอะไรที่จะเล่นได้บ้างถ้าจะเล่นแล้ว dead point คืออะไรจุดเปลี่ยนของสิ่งที่เราเลือกเล่นคืออะไร นะครับเดี๋ยวลองไปดูไอเดียแล้วกันครับเป็นคลิปสั้นๆเผื่อจะได้ไอเดียให้พี่ๆไปพัฒนาต่อนะครับไปชมครับ โอเคนะครับตัดมาที่กราฟครับตอนนี้เวลา 20:14 น.นะครับของวันที่26 มิถุนายนนะครับช่วงใกล้สิ้นเดือนแล้ว รู้สึกว่าในภาพมันเนี่ยน่าจะ แรงซื้อน่าจะฟอร์มไม่รอดนะครับใครทำ scale degree ในภาพของมันนะครับชุดของปลาย segment M5 ของเรานะครับเริ่มมีแรงขายมา3เดือนนะครับ จากไส้ up wave ลุ้น mono up เนี่ยฟอร์มแรงซื้อ ของโจทย์ ของพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยก็ น่าจะเห็นฟอร์มแรงซื้อที่ค่อนข้างน่ากังวลนิดหนึ่งครับว่าเริ่มมีแรงขายเข้ามาแล้ว นะครับแท่งของมันล่าสุดเดือนมิถุนายนเริ่มมีแรงขายลงมาเห็นไหมครับ แสดงว่าไอ้ที่ซื้อขึ้นไปฟอร์มน่าจะเละน่าดูนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูฟอร์มแรงขายนิดนึงนะน่าจะเห็นฟอร์มแรงขายได้ในดีกรีย่อย นะครับดูซิว่าไอ้แรงขายของไส้ของแท่ง up wave ล่าสุดเนี่ยมีแรงขายมายังไงในภาพ week ครับ ขออนุญาต drop มา week drop มาในภาพ week ครับแรงขายของไส้ชุดนั้นเราเห็นแล้วครับว่าเขาให้ลักษณะของ mono down มา ไหมครับ แล้วเหมือน mono down ชุดนี้เหมือนจะมีเงาของ poly ย่อยๆนะเหมือนจะมี M1 ซื้อกับ M2 ทุบลงมา M3 อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมารอดูฟอร์มใน Daily ต่อครับ ชุดแรงขาย mono down ในภาพ week drop มานะครับก็จะพบว่ามีฟอร์ม M1 ปรับ M2 พระเอกของเรามีแค่ M1 กับ M3 ตอนนี้หยุดคิดใน M4 นะเห็นไหม M4 ค่อนข้างที่ยัง ซื้อเร็วนะแต่ยังซื้อน้อยอยู่นะเดี๋ยวขอวัด Fibo นิดนึงครับว่าฟอร์ม direction ขาลง M4 ซื้อมาเท่าไหร่ของ M3 นะครับวัด Fibo retracement ธรรมดานี่แหละ M4 เราซื้อมาที่ระยะประมาณ 50 เด้งนะเห็นไหมครับไส้ up wave ลุ้น วันนี้น่าจะได้ลุ้น mono up นะเมื่อเช้า นะแต่ฟอร์มแรงซื้อไม่ดีครับโดนแรงขายลงมานะถ้าเกิดวันนี้ปิด down wave วันนี้วันพฤหัส นะถ้า down wave ฟอร์มแรงขายไม่ดีพอดึงกลับพรุ่งนี้ไปปิด up wave แสดงว่า week นี้อาจจะได้เห็นบรรยากาศของ M4 ใน Degree Day เนี่ยอยู่ในชุดของ Poly Wave นะก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะแต่ถ้าเกิดว้าวๆเลยอาจจะลงไปทดสอบ low หรือลงไปลุ้น direction M5 ข้างล่าง นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาโจทย์เล่นระยะสั้นกันก่อนเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าไอ้ไส้ down wave เนี่ยที่ซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วโดนทุบลงมาเนี่ยมีฟอร์มขาลงมายังไง นะครับถ้าฟอร์มดีเดี๋ยวเราเกาะฟอร์ม ขาลงนะครับ แต่ถ้าเกิดฟอร์มขาลงไม่ดีเข้าสู่ในตำแหน่งของที่มีแรงซื้อและแรงซื้อเริ่มฟอร์มได้เดี๋ยวเราเกาะฟอร์มขาลงไปเล่น buy สวนตามแรงซื้อดู ก็ได้ นะครับ วันนี้รู้สึกจะมีอีเวนต์ด้วยนะครับข่าวประกาศตัวเลข GDP Final GDP ออกมาสีแดงนะ อาจจะกดให้ดอลลาร์อ่อนหรือเปล่านะทองจะดันขึ้นแต่ตัวเลขการเคลมการจ้างงานออกมาเขียวน่าจะชักเขย่อกันพอสมควร โอเค อ่ะตอนนี้ได้โจทย์ละ โจทย์ที่สนใจตอนนี้คือเรารู้ตำแหน่งครับเราอยู่ในตำแหน่ง M4 ของ Form Direction ขาลง และชุดนี้คือ Form Direction ขาลงของ Mono Down ในภาพ week นะครับแล้วภาพ week ก็คือ Mono Down ของแรงขายที่ดึงไส้ในภาพ month นะครับพี่ๆเช็ค scale degree ของแต่ละท่านเลยนะครับ ตอนนี้ M4 เรานะเรา บรรยากาศของ M4 วันนี้คือเมื่อวาน วันก่อนได้ไส้ up wave วันนี้เกือบได้ลุ้น mono up นะแสดงว่ามีฟอร์มแรงซื้อมา 2-3 วันนี้ นะครับแล้วก็โดนแรงขายลงมาวันนี้แทนที่จะได้ลุ้น mono up ไม่ได้ลุ้นครับได้ลุ้น down wave แทนหรือเปล่าแล้ว down wave จะยาวแค่ไหนหรือจะหลุดเป็น new low เลยหรือเปล่า แล้วพรุ่งนี้จะลงต่อ mono down ไปสู่ว่าที่ M5 ไหมอันนั้นคือโจทย์ downside นะครับซึ่งเรามีทั้งโจทย์ upside ถ้าเกิดวันนี้ซื้อกลับขึ้นไปโอเคครับ M4 อาจจะได้ลุ้น mono up ต่อหรือเปล่าM4 จะซื้อเยอะไหมในภาพ week mono down จะดึงไส้หรือเปล่า นะไส้ในภาพ month ที่ขายลงมาจะดันไส้กลับหรือเปล่าการนั้นโจทย์ upside นะครับแต่ตอนนี้โจทย์ที่เราจะเลือกเล่นเดี๋ยวเราลงไปดูฟอร์มตรงนี้ก่อนครับว่า ไส้ down wave ชุดนี้มีฟอร์มแรงขายมายังไงครับขออนุญาต drop ไปใน4ชั่วโมง4ชั่วโมงฟอร์มแรงขายเราได้ mono down มา2แท่งนะครับ ไส้ down wave นะโอ้ไส้นี้น่าจะเป็นจังหวะข่าวเมื่อกี้ครับ น่ากลัวทีเดียว นะซื้อกลับฟอร์มไม่ได้ครับโดนทุบตบลงมาต่อ นะฟอร์ม direction ขาลงของ mono down ใน4ชั่วโมงนะฟอร์ม poly ข้างในน่าจะเละเทะพอสมควรครับเดี๋ยวไปดูสภาพหน่อย โอเคอ๋อนี่ไง ตอนนี้เราได้ฟอร์ม direction ขาลงใน 1 ชั่วโมงครับ เห็นพระเอก M1 กับ M3 มาละ M2 ค่อนข้างที่จะทำราคาพอสมควร แล้วก็ทุบ M3 ลงมา ตอนนี้บรรยากาศอยู่ใน M4 นะครับนะเราอยู่ในฟอร์มขาลงตำแหน่ง M4 M4 มีแรงซื้อขึ้นมาครับ แรงซื้อจะฟอร์มได้ไหม M4 จะซื้อเยอะหรือซื้อน้อย นะครับ ถ้าซื้อเยอะ M4 ปรับลึก และแรงซื้อฟอร์มได้ M4 อาจจะดันต่อนะ ก็เป็นโอกาสของฝั่ง buy น่าเล่นนะ อันนี้เขาเรียกว่าเล่นสวนนะสวนในแรงซื้อของ M4 ครับ ตอนนี้ M4 ซื้อมาที่ระยะ ยังถือว่าปรับตื้นมาก ยังซื้อน้อยนะ 23.6 ของ M3 ถ้า เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าแรงซื้อของ M4 ชุดนี้ มีฟอร์มดี เดี๋ยวเกาะฟอร์มแรงซื้อไป เล่นฝั่ง buy เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มในดีกรีย่อย แต่ถ้าเกิดฟอร์มแรงซื้อตรงนี้เสียทรงเมื่อไหร่เริ่มขายแรงมา เราต้องเคลียร์ทิ้งนะฝั่ง buy เพราะ ชุดนี้ M4 อาจจะปรับลง new low ไปปรับ poly ข้างล่าง หรือจะปรับลงไปเป็น M5 ก็ได้นะครับ ต้องระวังนะ คนเล่น buy สวนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอดูฟอร์มแรงซื้อในรายนาทีดีกว่าครับว่า ชุดนี้ up wave มีฟอร์มแรงซื้อมายังไงบ้างครับ ถ้าฟอร์มแรงซื้อดีก็ยังไม่ค่อยกล้าเล่นเพราะยังซื้อน้อยนะ แต่ถ้าฟอร์มแรงซื้อไม่ดี ก็เป็นจังหวะของฝั่ง sell อีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวขอดูฟอร์มแรงซื้อนิดนึงครับ ขอดูใน5นาทีเลย5นาทียังมีลักษณะของการเห็นไหมไอ้ที่แรงซื้อเขาดันขึ้นมาได้แค่ M1 แรก เดี๋ยวเขากำลังคุมโซน M2 อยู่ นะครับ ถ้าเกิด M2 เขาคุมโซนได้ก็ได้ลุ้นแค่ M3 นะชุดนี้ถ้าเล่นฝั่ง buy อาจจะได้ลุ้นแค่ M3 เดี๋ยวรอดู M4 นะ ชุดนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ 5 นาทีลุ้นมน up แต่ 1 นาทีน่าจะลุ้นปรับ M2 ไปแล้วเห็นไหมครับ 1 นาทีน่าจะลุ้นปรับ M2 เห็นไหมครับ M2 จะปรับ poly ไหม เอาเป็นว่าชุดนี้เดี๋ยวรอดูดีกว่า นะยังไม่ค่อยกล้าเล่นฝั่ง buy เท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิด 1 นาทีเขาฟอร์ม M3 ได้ ชุดนี้ M1 M2 M3 M3 จริงๆ น่าเล่นนะ น่าวัด แต่ว่า ถ้าเกิดเข้าไปเล่น M3 เนี่ยต้องระวัง M4 มากๆเลย นะครับ ใครจะ sell ตรงนี้ระวังโดน M3 ย่อยลากใน 1 นาที นะครับ แต่ถ้าแบกดอดาวได้ก็ไม่มีปัญหา แล้วไปลุ้นตอน M4 ถ้าเกิด M4 เขาขายเยอะนั่นเป็นจังหวะของฝั่ง sell นะครับ จะส่งผลให้ใน 1 ชั่วโมงเนี่ย M4 เรามีสิทธิ์จะทำไมครับ จะปรับลงต่อได้นะครับอ่ะโอเค ตอนนี้บรรยากาศของ M4 เราได้ไส้ up wave มาใน 1 ชั่วโมง เราตั้งหลักตรงนี้ก่อน นะครับไส้ up wave ใน 1 ชั่วโมง เราไปเจอฟอร์มแรงซื้อใน 1 นาที เราพบว่าเขาทำ M1 แรกมาแล้ว นะครับกำลังลุ้น M2 ปรับคุมโซน เดี๋ยวรอดูครับ ถ้า M2 ขายยังไม่เยอะ เราจะยังไม่เล่น sell นะครับ รอดูก่อน ถ้า M2 ยังคุมโซนอยู่ นะ เผื่อเขาจะดัน M3 ได้ ปล่อยให้เขาขึ้น M3 ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปตบ short sell ตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดชุดนี้ขึ้น M3 ได้ 1 ชั่วโมงอาจจะได้ up wave เต็มแท่งนิดนึง นะ เพราะว่าเรามี upside ของ M4 ใน 1 ชั่วโมง เขาอาจจะปรับ คุมโซนในระยะ 38.2 ถึง 50 ข้างบนได้ เห็นไหมครับ เนี่ย 38.2 อยู่ตรงนี้ 50 อยู่ตรงนี้นะ เขาจะไปตรงนี้ได้ก็ต้องไปจาก M3 ใน 1 นาทีนั่นเอง โอเค เอาเป็นว่า ถ้าเกิด M2 ชุดนี้ยังคุมโซนได้นะครับเราจะปล่อยให้เขาขึ้น M3 ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปรอตบสวนแถวๆข้างบนแล้วไปวัด M4 ย่อย นะเผื่อ M4 ย่อยเขาจะรูดก็เป็นโอกาสของฝั่ง sell เรา โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราทิ้งกราฟไปสักครู่หนึ่งนะจังหวะยังไม่น่าเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ M2 เขายังคุมโซนแต่ถ้า sell ตอนนี้ก็ sell ได้ครับแต่ถ้าเกิดขึ้น M3 ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ สำหรับฝั่ง sell แต่ถ้าใคร buy สวนมาข้างล่างให้ดู M2 ชุดนี้ไว้ นะครับถ้า M2 ยังคุมโซนได้ก็กล้าถือไปก่อนครับเผื่อได้ลุ้น M3 นะแล้วค่อยไปเช็คอีกทีหนึ่งว่า M3 สมส่วนได้ไหมแข็งแกร่งไหมแล้วระวัง จุดวัดใจคือ M4 นะถ้า M4 ขายเยอะมาฝั่ง buy ก็ต้องเผ่นก่อนเพราะว่าในภาพ1ชั่วโมง M4 เขาจะปรับลงไป new low ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดชุดนี้ M2 คุมโซนไม่ได้น่าสนใจครับฝั่ง sell อาจจะ รอดูว่าถ้าเกิดเขาขายลงมาเยอะ M2 คุมโซนไม่ได้แล้วแรงขายเริ่มฟอร์มได้ใช้จังหวะเกาะฟอร์มลงไปเล่น short sell เพื่อไปลุ้น M4 ใน1ชั่วโมงหลุด new low แล้วลงไป M5 ก็ยอมทำได้ครับโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราดูแรงขายสักนิดนึงครับตอนนี้แรงขายเริ่มลงมา M1 ย่อยละ M1 ย่อยเดี๋ยวดูว่าแรงขายจะฟอร์มได้ไหมถ้าแรงขายฟอร์มได้ จะลองวัดฝั่ง sell ลงไปเล่นกับ M4 1ชั่วโมงลงข้างล่างดีกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดแรงขายขายลงมาแล้วฟอร์มไม่ได้ซื้อกลับอีกปล่อยให้เขาขึ้น M3 ไปก่อนนะครับจะไม่เล่น buy ไล่ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวมารอดูอีก โอเค อ่ะ ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบห้า นาทีครับกลับมาดูกันต่อ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการลุ้นว่าแรงขายจะฟอร์มได้หรือเปล่าเห็นไหมครับขายลงมาซื้อกลับครับเหมือนจะฟอร์มได้นะถ้าหลุด new low เดี๋ยวแย่ sell ซะหน่อยครับ ถ้าเกิดชุดนี้แรงขายฟอร์มไม่ได้น่าสนใจนะ M2 จะปรับลึกส่งผลให้ M4 ใน1ชั่วโมง เริ่มมีการ ทดสอบแรงขายลงไปทดสอบ new low หรือเปล่า ตอนนี้แย่ไปแล้วนะครับ สามไม้เอาตายแล้วทุนมีน้อยด้วยนะครับ22 <laughs> ดอลลาร์อ่ะ แย่ไปก่อนครับ โอเค ตอนนี้แรงขายคุมโซนไม่ได้ครับเปิดแย่ฝั่ง sell ไปก่อน นะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่า M2 คุมโซนของแรงขายถ้าเกิดชุดนี้ลง M3 ย่อยได้ลงมาแล้วครับ ลง M3 ย่อยได้หลุดไหมหลุด new low ขอให้เห็น direction สักหนึ่ง direction นะอุ่นใจนะ ถ้าเกิด M3 ลงมาได้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ1ชั่วโมงจะดึงไส้ up wave ลงมาขอดู1ชั่วโมงเห็นไหมครับกลับมาที่1ชั่วโมง เห็นไหม1ชั่วโมงแท่งล่าสุดเนี่ยเขาจะดึงอะไรครับ เขาจะดึงไส้ up wave ลงมาเป็น down wave แล้วอาจจะทำให้ M3 ลงไปต่อเนื่องเลยก็ได้นะถ้าเกิดเขาลงแรงภายใน1ชั่วโมงปิดแท่งเนี่ยอาจจะเป็น M3 ลงต่อ จริงๆ M4 อาจจะยังไม่เกิดก็ได้นะครับหรือ ถ้าเกิดปิดแท่งไปก่อนแล้วค่อยไปลงแท่งหน้าอาจจะเป็นการปิด segment M4 เพื่อไปทดสอบ poly ปรับ correction ข้างล่างก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับโอเคอ่ะตอนนี้เรา กลับไปจับฟอร์มใน1นาทีต่อครับ ตอนนี้1นาทีแรงขายฟอร์มได้มาแล้วครับลุ้นว่าที่ M3 ลงมาแล้วครับ ไปแล้วครับ นะทุนน้อยก็ฝึกฝนได้ครับจริงๆการฝึกฝนพัฒนาควรใช้ทุนน้อยๆดีที่สุด นะ โอเค วันนี้ประกาศตัวเลข GDP ออกมาแดงด้วยครับตัวเลข Final GDP น่าจะเป็นตัวนำหรือเปล่านะถึงแม้จะมีตัวเลขการจ้างงานการเคลมการว่างงานเนาะออกมาดีออกมาเขียว นะก็อาจจะ ต้านแรงแดงข่าวแดงของ Final GDP ไม่ได้นะครับอ่ะตอนนี้เราดูครับ แรงขายเขาเริ่มฟอร์ม M3 มาได้นะยังไว้ใจไม่ได้นะครับบางที เขาขายลงมาเป็น M3 เนี่ยตอน M4 ถ้าเกิดเขาซื้อเยอะกลับขึ้นไปรูดเนี่ยข้างบนยังมีสิทธิ์นะเพราะเราถือว่าชุดนี้ M2 ยังไม่หลุด dead point นะโอเคอ่ะ ไปแล้วครับ ขายแรงอย่างนี้ M3 มาแรงนะ M2 เราจะปรับลึกทันทีนะครับเห็นไหม M2 ของแรงซื้อครับปุ๊บ M1 ปรับ M2 ตอนนี้ลงมา 50.18 เห็นไหม นะการที่เขามาปรับลึกเนี่ยเกิดจากแรงขายเขาฟอร์มได้ในลักษณะของ M3 ตอนนี้ M3 ต้องเชียร์นะเพราะเรามีฝั่ง sell แล้วนะครับเราต้องเชียร์ M3 นะ โอเคตอนนี้ M3 ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโมเดลดาวนะรอวัดใจกันตอน M4 เนี่ย M3 นี้ไม่น่าห่วงครับถ้าจะห่วงตอน M4 เดี๋ยวขอวัดฟิโบนิดนึง ตอนนี้ M3 ลงมาเท่าไหร่ครับ โอ้โหทะลุ100กว่าแล้วครับโอเคอย่างนี้สวยเลยครับ M3 สวยงาม นะ M3 ไม่น่าห่วงครับห่วง M4 ถ้าชุดนี้ปิดเขียวเข้าสู่ M4 นะตอนนี้ขออย่างเดียวครับอย่าให้ M4 ซื้อเยอะเกินครึ่งหนึ่ง นะครับถ้าซื้อเยอะเกินครึ่งหนึ่งไม่ใช่เรื่องดีนะครับแรงซื้อเขาอาจจะกลับมาฟอร์มได้อีกครั้ง นะหรือจะให้ดี1นาทีแท่งนี้ปิด down wave ลงไปเรื่อยๆเลยจนหลุด new low ได้ยิ่งดีครับเดี๋ยวเราเก็บ กำไรระยะสั้นไปก่อนนะตอนนี้บวกไป6ดอลนะครับ7ดอลนะน่ารักเชียร์ โอเคอ่ะลุ้นครับ ถ้าจะปิด M4 นะสวดมนต์อย่าให้เขาซื้อเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ปิด M4 เขาจะดัน M3 ต่อก็ยินดีครับ โอเค นะ ตอนนี้เราตามน้ำไปก่อนนะครับถ้าเกิด M3 เขาจะลงเราตามน้ำไปก่อนนะครับแรงขายเขาฟอร์มได้แรงซื้อเสียทรง ก็ตามน้ำไปก่อน นะครับแต่ถ้าเกิด M4 เขาซื้อได้เนี่ยลองดูว่าถ้าเกิด M4 เขาซื้อได้แล้วเกิดเขาฟอร์มได้ฝั่ง sell ต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิด M4 เขาซื้อมาซื้อน้อยปรับระยะปรับตื้นแล้วแรงซื้อฟอร์มไม่ได้เริ่มมีแรงขายปรับฟอร์มลงมาอีกครั้งหนึ่ง เราอาจจะเกาะตรงนั้นในการเปิด sell เพิ่มได้ครับ โอเคอ่ะตอนนี้ M4 ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ M3 ไม่น่ากลัวเท่ากับ M4 ซื้อเยอะนะ M4 ตอนนี้ซื้อขึ้นมา เท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหอย่านะ M4 ซื้อมาทดสอบ 38.2 ครับตอนนี้ นะอย่าซื้อเยอะนะถ้าซื้อเยอะแล้วฟอร์มไม่ได้ตอนนี้ในรายนาทีค่อนข้างที่จะ กำลังจะเหมือนจะลุ้นฟอร์ม poly นะเห็นไหมในรายนาทีเนี่ยจาก low เนี่ยเห็นไหมครับซื้อไป high แล้วทุบลงมาเยอะ นะในรายวินาทีเหมือนกำลังจะสู้กับฟอร์ม direction ขาขึ้นอยู่นะครับ ต้องแช่งให้เขาฟอร์มไม่ได้ในรายวินาที1นาทีเอาอาจจะได้เห็นไส้ up wave แล้วลงไปเป็น down wave ต่อ ข้างล่าง นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าในราย1นาทีฟอร์มแรงขาย M4 เราตอนนี้ จะซื้อเยอะหรือน้อยแค่ไหนถ้าซื้อเยอะนี่ฝั่ง sell เต็มตัวนะครับ ฝั่ง sell เต็มตัว โอเคอ่ะตอนนี้หลุด down wave ลงมาครับหลุดไหม หลุดไหม M4 ซื้อฟอร์มไม่ได้ครับเจอแรงขายตบกลับ อ่ะเปิด sell นำร่องอีกสักไม้2ไม้ครับไปครับ แถวนี้ นะชุดนี้ ถ้าลง M5 ได้มีสิทธิ์ลุ้น new low นะ1ชั่วโมงก็มีสิทธิ์ลุ้น ดึงอะไรครับ ดึงไส้ down wave เลยนะจะทำให้1ชั่วโมงจริงๆแล้ว M4 ใน1ชั่วโมงไม่เกิดนะครับเพราะว่า1ชั่วโมงจะได้เห็นแค่ไส้ down wave เห็นไหม นี่1ชั่วโมงยังลุ้นไส้ down wave นะครับ ยังไม่ได้แยก M4 นะไม่เป็นไรครับลง down wave มาก่อน M3 ลงต่อก็ได้ครับใน1ชั่วโมง นะแต่ถ้าเกิดเขาซื้อเยอะปิดเขียวได้ทัน3ทุ่มเขาจะเป็น M4 เต็มตัว เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาเป็นว่าที่อ๋อไม่ใช่ว่าที่ถ้าเกิดเขาเป็น M3 มาดาวลงต่อก็ยินดีครับพอเราอยู่ในฝั่ง sell เราได้ประโยชน์ครับ อ่ะโอ้โหแรงขายตอนนี้ยังไงครับ สู้กันหนักเลย M4 เห็นไหม เวลาเล่นในฟอร์มครับ สิ่งที่น่ากลัวนะคือ M4 นี่แหละระวังตัวให้ดีไม่ว่าจะเป็นฟอร์มแรงซื้อหรือฟอร์มแรงขายเวลาเราเกาะฟอร์มเล่นนะครับ M4 นี่คือเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะผมถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในการที่จะ ตัดสินใจนะว่าฝั่งแรงขายถ้าความมั่นใจดีเนี่ย ต้องเอาชนะฟอร์มแรงซื้อใน M4 ให้ได้ ถ้าเอาชนะฟอร์มแรงซื้อใน M4 ได้ โอกาสที่จะได้ฟอร์มไปต่อมีสูงครับ M4 นี่คือ จังหวะที่ผมชอบเล่นอีกจังหวะหนึ่งนะครับ อ่ะตอนนี้22ดอลลาร์บวกแล้วครับ12ไปลุ้น M5 กัน นะหลุด new low ไปลุ้น M5 ครับ เดี๋ยวรอวัด internal รอครับ M5 เรา อย่างนี้ใน1ชั่วโมง M4 ยังไม่เกิดนะครับ M3 model down ลงต่อ ใช่ไหมวัดถูกไหมถูกแล้วครับยกไปครับตอนนี้ M5 เราทดสอบ 81% เรียบร้อยแล้วนะครับรอดูครับเผื่อจะได้หลุดนะ1ชั่วโมงตอนนี้ลุ้น M3 ลงต่อ model down นะครับตอนนี้เห็นไหม M3 model down นะโจทย์เราคือ วัดดวงอะไรครับวัดดวงกับฟอร์มแรงซื้อของว่าที่ M4 ปรากฏว่าฟอร์มแรงซื้อของว่าที่ M4 ฟอร์มไม่ได้ครับแล้วฟอร์มไม่ได้ ก่อนที่จะปิดแท่งชั่วโมงส่งผลให้ M3 model down ลงต่อปัจจัยการแยก segment M4 ใน1ชั่วโมงยังไม่เกิดครับอย่างนี้โอเค อ่ะ ใน1ทีได้ทดสอบ ระยะสมส่วน M5 เป็นที่เรียบร้อยครับได้มาที่ 100% นะจะลงต่อหรือเปล่าครับใน1ชั่วโมงอ่ะตอนนี้บวกไปแล้ว25ดอลลาร์นะครับ โอเค นะเดี๋ยวขออีกสักชุดหนึ่งนะขอหลุด new low ไปอีกสักชุดหนึ่งครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์เพราะว่าทุนน้อยนิดนึงครับค่อนข้าง overtrade นะ เป็นการ เอามาแชร์ไอเดียในการเทรดให้พี่ๆในมุมของการสืบคลื่น action แบบสั้นๆนะไม่เอายาวนะครับคลิปนี้ เก็บสั้นๆนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าได้สัก30บวกลบขออนุญาตเก็บนะครับเพราะว่าตอนนี้1ชั่วโมงเนี่ยเราเข้าสู่ปลาย segment ของ M3 แล้ว นะ M3 โมเดลดาวเห็นไหมครับใน1ชั่วโมง M3 โมเดลดาว ไปครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมมีตารางสอนต่อตอน สองทุ่มครึ่งนี้ด้วย late มา4นาทีละ แวะมาอัดคลิปให้พี่ๆสั้นๆเดี๋ยวไปลุ้นแรงซื้อ M6 ครับ M6 ก็ลุ้นเหมือนตอน M4 ถ้าแท่งนี้ปิด แรงซื้อเยอะนี่ก็ระวังให้ดี โอเคเอาเป็นว่าสั้นๆนะครับผมขออนุญาตเคลียร์ take profit ก่อนครับเพราะว่า ทุนน้อย ปึ๊บโอเคถือว่าเป็นจังหวะสั้นๆแค่ จังหวะเดียวอีเวนต์สั้นๆนะครับเพื่อให้พี่ๆเอาไปฝึกซ้อมและดูเป็นไอเดียในแบบคลิปสั้นๆนะครับไม่เอายาวมาก เนาะมีคำถามหรือสงสัยอะไรยังไง นะครับไม่เข้าใจตรงไหนติดในเรื่องทฤษฎียังไงติดในเรื่องของการสืบคลื่นในภาคปฏิบัติยังไง ส่งแชทมาคุยกับผมได้หรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผม ลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีตารางสอนตอน สองทุ่มครึ่ง late มา5นาทีแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกที